ครับวันนี้ได้มาทำโรงทานที่ <coughs> งานกฐินที่วัดทองในเนาะ ใครไม่มีแมสรับแมสไปด้วยนะครับ รับไปป้องกันตัวเองนะ ใส่น้ำแข็งก็บอกนะครับไม่ใส่ก็บอกนะ นี่กระบวยวางในฝาก็ได้ เอากระบวยวางในฝา
สำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ สามารถใส่รองเท้าขึ้นมาบนศาลาได้เลยนะคะ ไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ ตรงโต๊ะประชาสัมพันธ์นะคะ จะมีซองเปล่านะคะ สามารถมาหยิบ ร่วมทำบุญร่วมกันได้เลยนะคะ ที่มาร่วมงานนะคะ อย่าลืมนะคะ ผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ เอารองเท้าใส่ขึ้นมาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ
นี่ลงมาทำโรงทานที่ วัดทองในอ่อนนุช25เนาะวันนี้ทำโรงทานแล้วช่องสิงคโปร์รวมมิตร
ร่วมทำบุญนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ คุณศรีดาช้างเมือง 100 บาทค่ะ
ขายดิบขายดี
คุณเรืองศรีซุ้มแบก100 บาท คุณไพศาลช่วยอ้วน100
นี่อะไรอ่ะ กระเพาะปลาเหรอ
คุณแจ่มและครอบครัว100 บาท
นี่ก็กระเพาะปลานะครับ
หาคน100บาท
แม่ค้าที่อ่อนนุช 17 แยก 16
เยา 100 บาทค่ะ คุณวันนี้อรุณธรรมและครอบครัว 100 บาทค่ะ
ทั้งสองหม้อเลยใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวจะเอาคลิปไปลงใน YouTube ให้
คุณ
<laughs> ใครที่เห็นคลิปนี้เข้าไปกินได้เลย
100 บาทค่ะ คุณฝ้ายและครอบครัวเสมาเพชร100 บาทค่ะ คุณพระรากรอรุณรัศมีและครอบครัว100 บาทค่ะ คุณแม่ก้อย คุณแก้วและครอบครัว100 บาทค่ะ ครอบครัวศรีบ้านไผ่ครอบครัวเจริญเลิศศรัทธา200 บาทค่ะ คุณสมชัยอมรรุ่งมีธรรมและครอบครัวคุณอัครรัตน์อมรรุ่งมีธรรม120 บาทค่ะ คุณวรัญญาวัฒนะอัมพาวงศ์และครอบครัว100 บาทค่ะ คุณสมหวัง และครอบครัววงมีธรรม100 บาทค่ะ คุณจันทนีประสงค์ปัทมะ100 บาทค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะแห่ ต้นกฐินต้นผ้าป่าแล้วนะครับ เรียนเชิญนะครับเจ้าหน้าที่เราช่วยกันมายกต้นผ้าป่าต้นกฐินนะครับ เราจะแห่รอบเฉพาะพระอุโบสถนะครับเราไม่ออกไปข้างนอกนะครับ ใครที่จะร่วมแห่เรียนเชิญด้านล่างนะครับ โรงทานทางด้านล่างนะครับรับอาหารโรงทาน กรุณานะครับช่วยเว้นระยะห่างด้วยนะครับช่วยเว้นระยะห่างด้วยนะครับ เข้าแถวเว้นระยะห่างด้วยนะครับ อย่าไปยืนเบียดเสียดกันนะครับช่วยกันรักษา มาตรฐานป้องกันโรคโควิดกันด้วยนะครับ ตอนนี้มันก็ยังแพร่ระบาดอยู่นะครับเราอย่าได้ประมาทนะครับ พยายามสวมหน้ากากล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ ใส่ถุงมือยางที่เรามอบให้นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้างนะครับ สำหรับโรงทานที่มาใหม่ยังไม่มีโต๊ะนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่ของเรานะครับโต๊ะโรงทานนะครับ เจ้าหน้าที่ของเรามาช่วยกันยกต้นผ้าป่าต้นกฐินนะครับเอาไปแห่ได้เลยนะครับ เราแห่รอบอุโบสถก็พอนะครับใช้เวลาไม่มากนะครับ ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญนะครับเชิญมาด้านบนศาลานะครับ ด้านบนศาลาไม่ต้องถอดรองเท้า
ใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับท่านพ่อแม่พี่น้อง ผู้มีศรัทธามาร่วมงานกฐินสามัคคีนะครับ ใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลยนะ ท่านพระอาจารย์มหาพัฒนาและคณะกรรมการจะอนุญาตนะครับ
ลอดช่องสิงคโปร์ลอดช่องสิงคโปร์จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วหนึ่งถัง
เพราะว่าวันนี้ฝนตกอะไรต่างอาจจะมีน้ำอะไรนิดหนึ่งนะ
ยังเหลืออีกนะยังเหลืออีกเยอะ
ใส่รองเท้า
อีก2 ถุง
เข้ามาได้เลยครับอนุญาต สวัสดีครับท่านผอ.ชูศักดิ์ศรีสุวรรณนะครับ ท่านมา ร่วม ในงาน ทอดกฐินสามัคคี ของทางวัดด้วยนะครับ ยังรูปหล่อเหมือนเดิมนะ รูปงามเหมือนเดิมท่านผอเราเนี่ยนะความหล่อไม่ตกเลยนะอ่ะ อันนี้